สวัสดีครับ ผม Happy'N Channel นะครับ ผมอเล็กซ์วันนี้จะพามาแนะนำเจ้าสุนัข สัตว์เลี้ยงของผมนะครับ ว่าที่บ้านมีกี่ตัวตอนนี้กำลังเลี้ยงพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ก็ที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือชิวาว่าเพศผู้นะครับ อายุประมาณ ห้า ปีนะครับ คิดว่า ห้า ปีได้นะครับ เป็นชิวาว่าตัวสีขาวนะครับ ไซส์นี้จะเป็นแบบไซส์มินินะครับ ตัวไม่ใหญ่มากประมาณโล สองขีดประมาณนี้แหละครับ แต่ตอนนี้ก็คงอ้วนขึ้นนะฮะ เป็นตัวผู้นะครับ สีขาว ตาสีฟ้าลูเออตา <laughs> โทษนะครับ ตาสีแดงลูติโน่นะฮะ ตัวนี้สีขาวล้วนนะครับ ตัวนี้มีนิสัยขี้อ้อนมาก แล้วก็ติดเรามากนะครับ เดินไปไหนก็คือตามตลอดเหมือนกันนะฮะ แต่ก็เห่าเก่งเหมือนกัน นิสัยก็ประมาณ น่ารักเรียบร้อยนะครับ สงบเสงี่ยมตัวนี้นะครับ เป็นตัวผู้นะครับ สงบเสงี่ยม แล้วก็จะชอบเห่าขอตลอดนะฮะ
นี่ครับตัวนี้เห่าตลอดหนูเห่าตลอดใช่ไหมลูก เห่าตลอดนะครับร้องนะฮะคือจะชอบแย่งกันกินกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสองตัวนี้จะเป็นคู่กัดกันมากแต่ก็อยู่ด้วยกันตลอดนะฮะแต่คือเวลาให้อาหารนี่คือเป็นศัตรูกันเลยนะครับเวลาให้ขนมกินเล่นนะครับแทบจะเป็นศัตรูกันเลยกับอีกตัวหนึงนะครับเดี๋ยวอีกตัวนึงผมจะพามาแนะนำ
นะฮะ เนาะเป็นไงบ้างลูกฮะ อย่างเงี้ยทำหน้าจ่อยๆง่อยๆนะฮะ เดี๋ยวพอปล่อยลงแล้วก็ให้ขนมนี่คือ ศัตรูเลยนะครับ แย่งกันกับอีกตัวหนึ่งนี่คือ กระจายนะครับ เห่ากัน สองตัวนี้จะนอนกับผมตลอดนะครับ เจ้าตัวนี้ เออลืมบอกชื่อนะฮะ ชื่อว่าออดี้นะครับ ตัวนี้คือไปรับน้องมาตอนอายุประมาณ เออ สามขวบได้ประมาณนี้นะฮะ ก็คือเจ้าของเก่าเขานี่ก็ก็ประกาศขายนะครับ แต่หนูก็น่ารักนะลูกเนาะ หนูน่ารักเนาะอืม น่ารักเลย ตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ชิวาว่าพันยักษ์ไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ อ่า ติ้ง นะครับ แล้วก็มาถึงอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้แนะนำเลย เป็นไซส์ T-Cup ตัวเล็กๆนะครับนี่ตัวเล็กมากเห็นไหมอีกตัวนึงเขาจะเห่าเลย อุ้มไม่ได้เลยครับ อิจฉาเป็นขี้อิจฉากันมาก ตัวสีขาวเนี่ยจะขี้อิจฉามากนะครับ จะอุ้มให้เห็นไม่ได้เลยนะฮะ จะอุ้มอีกตัวหนึ่งไม่ได้อะไรก็คือจะเห่า ตัวนี้ แนะนำเลย ตัวเล็กมากนะครับ ตัวเล็กที่สุดเท่าเคยเท่าที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับ หายากมากครับ เป็นไซส์ T-Cup นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้า เฟอร์บี้นะฮะ ดูลักษณะนะฮะ โอ้ดิ นี่ครับเฟอร์บี้ จะมีหูหูตั้งๆกลางๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยน้องจะไซส์ตัวเล็กมากแต่ตอนนี้คือให้กินเยอะไปหน่อยน้ำหนักก็ประมาณคิดว่าประมาณกิโลนึงได้นะฮะแต่คือจะไซส์เล็กนะครับแต่ให้กินเยอะไปหน่อย ตัวนี้คือพอเราอุ้มนี่คือจะนิ่งมากเลยนะฮะนิ่งเงียบ ไม่มีปากไม่มีเสียงตัวนี้คือน้องเขาน้องลูกเนาะ คือน้องเขา กอดได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะคือจะไม่ดิ้นจะไม่อะไรเลยแล้วก็เวลานอนนี่ก็คือเขาจะชอบมานอนตรง ตรง ตรงซอกไหล่เราซอกคอเราแหละครับน้องก็จะแบบเอาหน้ามาซุกแล้วก็จะนอน ของเขาไปนะครับแต่ว่าพอเราปล่อยลงพื้นแค่นั้น แล้วก็เวลาที่มี คนแปลกหน้ามาบ้านนะครับอืม ลืมไปได้เลยครับกระจายครับกระจายทั้งบ้านครับมีกี่ตัวมีกี่อย่างทั้งนกทั้งหมานะฮะ ยิ่งกว่าสวนสัตว์ครับ น้องน่ารักนะครับนิ่งๆ แต่พอได้ปล่อยลงพื้นแล้วเห่ากระจายนะฮะตัวนี้ คือเห่าแหลก มีอะไรได้ยินเสียงอะไรนี่คือเห่าแหลกแม้แต่เจ้าของแม้แต่คนก็เห่าแหลกนะครับน้องชื่อว่าเฟอร์บี้มีอายุประมาณหก หกปีได้นะครับหกขวบได้นะครับน้อง น้องลูกน้อง อ๋ออ๋อดิ จะพูดอะไรลืมไปหมดละจะเห่าสิลูกอ๋อ อยู่ตัวคนเดียวอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะฮะ ตัวสีขาวนี้เป็นตัวที่ขี้อิจฉามากนะฮะ อิจฉาสุดๆคือจะจับใครอุ้มใครไม่ได้เลยฮะต้องร้อง เฟอร์บี้ก็ น้องลูกน้องตัวเล็กๆน่ารักครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อ นี่เห็นไหมฮะ ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูกฮัลโหลเฟอร์บี้สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เวลาให้ของขนมนะครับสองตัวนี้ครับคู่กัดกันเลยนะฮะสุดยอดตัวนี้สองตัวนี้เห่ากระจายเห่าแหลครับไม่รู้ว่าเห่าอะไรกันมากมายนะฮะ ไม่มีเหตุผลก็เห่านะครับน้อง ตัวนี้ไม่เคยออกลงจากบ้านเลยนะครับก็คือเคยมั่งนะครับแต่ไม่บ่อยก็คือส่วนมากจะอยู่แต่ในบ้านนะครับจะไม่ค่อยได้ลงออกไปข้างนอกเพราะว่าน้องจะใส่ น้องจะไม่ถนัด ใส่สายจูงแล้วก็เดินก็วิ่งนะครับเพราะว่า น้องเขาตัวเล็กค่ะเขากลัวแต่ตัวนี้ก็โอเคเขาลงข้างนอกบ่อยนะครับต้องพาไปฉี่ทำธุระข้างนอกได้ตัวนี้ก็คือต้องอุ้มหรือไม่ก็ใส่กระเป๋าตลอดนะครับ มีสองตัวตริงนะครับ แล้ว มาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ เห็นไหมฮะ เอากระจายเลยตัวนี้เป็นยอร์กเชียร์นะครับ ตัวนี้แก่สุดแล้วครับ ประมาณสิบห้าขวบนะครับสิบห้าปี น้องเป็นทวดน้องเป็นยายแล้วนะครับแก่สุดแล้วนะครับ เมื่อก่อนสวยกว่านี้มาก แต่คือตอนนี้ก็คือตามอายุเขานะครับ แก่แล้วนะฮะ ก็คือหูจะไม่ค่อยได้ยินตาก็จะไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ ตัวนี้น้องชื่อว่าลานานะครับ เป็นสุนัขตัวแรก น้องตัวแรกที่มาอยู่เมืองนอก แล้วก็เลี้ยงน้องนะครับ ซื้อน้องมาเลี้ยงนะครับ นานแล้วครับ ตั้งแต่แรกๆชิสุตัวหนึ่งนะฮะแต่น้องเพิ่งเสียไปได้ประมาณสองปีที่แล้วแล้วนะครับ เพราะเป็นมะเร็งนะครับ จะอายุน้อยกว่าตัวนี้ประมาณปีหนึ่งนะครับ แต่ก็น้องก็ไปแล้วนะครับ ตอนไปนี่คือเศร้ามากนะครับ น้อง และตัวนี้ก็ต้องเลี้ยงให้เขาเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดจนนาทีสุดท้ายของเขานะครับต้องเดินตามเมื่อก่อนผมจะพาไปเรียนด้วยนะครับ ไปเรียนภาษาด้วย แต่ตอนนี้น้องแก่แล้วน้องก็อยู่แต่บ้านนะครับ ฟันแทบจะไม่มีแล้วครับ น้องเอาละครับ ตอนนี้ก็พามาแนะนำสุนัขที่เลี้ยงต่างประเทศของผมสองตัวก็เอ้ยสามตัว แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาน้องๆมาแนะนำต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็พามาแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับ Happy'N Channel ครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกๆ